ร้อยตำรวจโทณัฐีปัญจสิริวิทย์หัวหน้าชุดป้องกันและปราบปรามยาเสพติดร้อยตชด445สืบทราบว่าที่บ้านเลขที่ 9 หมู่ที่ 5 ตำบลยะรมอำเภอเบตงจังหวัดยะลา มีกลุ่มวัยรุ่นผู้ใช้แรงงานเดินทางเข้าออกเป็นประจำทั้งในเวลากลางวันและกลางคืนมีการมั่วสุมยาเสพติดและมีการลักลอบจำหน่ายยาเสพติดเจ้าที่จึงได้บูรณาการกำลังเข้าตรวจค้นจับกุมเจ้าที่เดินทางไปถึงบ้านหลังดังกล่าวเป็นบ้านปูนชั้นเดียวอยู่ติดกับถนนสายเบตงบ้านรามงพบนายนพดลสาเหาะอายุ 39 ปียืนอยู่ข้างบ้านเมื่อเห็นเจ้าหน้าที่ก็ได้ขว้างสิ่งของบางอย่างทิ้งไปในทุ่งนาเจ้าที่จึงได้เข้าตรวจสอบพบเป็นถุงใส่ใบจากภายในมียาบ้าบรรจุอยู่ในหลอดเครื่องดื่มสีฟ้า 3 หลอดรวมยาบ้าจำนวน 25 เม็ดจึงได้นำตัวมาสอบสวนและบันทึกจับกุมที่กองร้อยตชด445จากการสอบถามในเบื้องต้นรับสารภาพว่ามีอาชีพทำงานในโรงงานน้ำยางพาราอ้างว่ายาบ้าได้ซื้อมาจากคนรู้จักในหมู่บ้านรามงครั้งละ 50 เม็ดในราคา 2,000 ถึง 2,500 บาทและจะนำมาจำหน่ายให้กับลูกค้าในราคาเม็ดละ 70-80 บาทบางส่วนก็จะนำมาไว้เสพเองเสพมาหลายปีแล้วพอเสพมากขึ้นเงินไม่พอจึงผันตัวมาเป็นผู้ค้าซึ่งหันมาค้าได้ไม่ถึงปีเจ้าที่จึงได้ตั้งข้อหามีไว้ครอบครองซึ่งยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้าหรือเมทแอมเฟตามีนเพื่อจำหน่ายโดยไม่ได้รับอนุญาตเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้าเมทแอมเฟตามีนโดยผิดกฎหมายพร้อมนำตัวและของกลางส่งพนักงานสอบสวนสภ.ยะรมดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป